โอ้หลายตัวอยู่
โอ้
เออไปขึ้นไปเออตีได้เว้ย
ปลานิล โอ้ ปลานิลเผือกเหรอ
ไม่ไม่ธรรมดา ธรรมดา
สามตัว อ๋อ โอ้อันนี้เลย
เออฝั่งนี้สีแดงปลา
ปลาไหนปลาไหน
ปลาใน
เฮ้ยตัวนั้น
ปลาทับทิมทับทิมทับทิมสองตัวเลย
ทับ ตัวนั้นทับทิมนะ
ทับทิมสองตัวสามตัวนี่
อ๋อเนี่ยถ้าสีถ้าตัวเบนๆนี่ทับทิมเนี่ย
อืม
นี่ฮะอย่างเงี้ยทับทิม
เอาวางรถก่อน
แล้วอะไรเสียผู้ใหญ่เอ้ย
อย่า
โอ้ปลานิล
ถ้าวนๆปุ่มๆยาวๆน่ะ
พอแล้วพอ
ตะเพียนเฮ้ยนี่ปลาไหน
ปลานิลแดงเหรอถ้าทับทิม
ปลานิลแดง
จระเข้ก็เหมือนกันนะแต่เขาบ้านเราบ่นิยมมันดุ
โอ้ยจระเข้จะเอามาเลย
มันกินมันกินปลาด้วย
เม็ดกินปลา
ปลา special
ไม่ไม่จระเข้สีอย่างนี้แหละตัวอย่างนี้แหละเหมือนปลานิลนี่แหละแต่มันกินปลาไง
ดูฟันมันเด้อโอ้โห
มันดุ
ปลา
ปลาขี้โกงเขาเรียกปลาขี้โกง
ไอ้เพื่อนปริญญาไอ้ปริญญาอะไรวะ
ปลา
ไอ้ปลา
ปลาปิรันย่า
ก็ ไอ้ปลาทับทิมไอ้ปลาจระเข้อะ กินทุกอย่าง แล้วก็ดูโคตรแข็ง
ดีจังแถวนั้นอยู่ดีจัง
น้อยปลาเอาปลาตะเพียนเออปลาน้อยไปปล่อยสระลูกลางก็ได้
ตาบอกขนาดไม่ลงงมมะเนี่ย
เป็นกีปลาเผาไหม
กินปลาไหม
ปลาเผาปลาปลาแม่ที่สวยๆนั่นงาม
ที่สวยอะทับทิมนะ
ไม่เคยเทปหรอกปลาที่สวยๆนะ
เหมือนตัวตัวเหมือนตัวมันยังเล็กเหมือนเขาเพิ่งปล่อยอะ
ใช่ เนี่ย
อันนี้อะไร
อ๋อไอ้ปลาไหน
อันนี้ปลาไหน
มันมันไม่โตนะ
หรือมันโตแค่นี้แล้ว
เออมันมันมันโตไม่เสมอกันนะ
นี่
เออเรามันเหมือน
ปล่อยปล่อยเลยนะ
นี่ปลาไหน
ไล่มาไล่มาไล่เบิดยัง
ลากเลยวะ
ตัวสุดท้ายที่อร่อยที่สุด
ตัว
โอ้โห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  แป้ง อร่อยอร่อย
นึกว่า มีมา ถอด ไม่ถอดเกงเลย โอ้
โดดพร้อม
โอ้
มันต้อง มันต้องหวานงู
ไปแอบไปแอบดินคนเดียวฝั่งนู้นเลยนะ
ลินเองเลยเนาะ
โอ้
เอาค่อยๆดู เอาเลยเขาเนี่ยค่อยๆลาวมา
อันนี้เกษียณแห่น้ำร้อนอยู่ไกลแม่น้ำลึก
ดูที่ฝั่งนู้นได้ไหม
ไก่ อยู่ไกลอยู่ไกลซื้อบ่ได้ลงจักเที่ย
ของกูก็เลิกนะวะ
น้ำมันน้ำตู้ไว้อะ
โอ้
เสียงสี่ไปเลยเสียง
เอ้ปลาบ่ไหลเนี่ย
มันเข้าเหอะแล้ววะ
เพราะว่า
อยู่กลางมันค่อยไล่แล้ว โอ้
มันไผ่จะจวดอยู่แล้ว
เอาตัวห้าโลสักทีได้ตา ตัวห้าโลอ่ะ อันนี้ตัวสองขีดเนี่ย
เนาะ หาตัวละโล ไม่ต้องเอาห้าโล
<laughs> ตัวละโล ไม่กระตุกเลยไม่มีกระตุกเลย
อืม เงียบเลย
เออพอพอมีอยู่พอมีอยู่สองตัว เลยสองตัว
ตัวไป
ตกเบิดตรงไหม
นั่งอ่ะ
เดี๋ยวมีโต๊ะคนอ่ะตาเลียนพอ
ชาปนกิจปลา ทำการชาปนกิจปลา
เขาเรียกว่าปลาเผาแท้
<laughs>
ได้
ไม่เขายังไม่รู้ว่าได้ตัวใหญ่มาไง <laughs> โอ้จับมือเปล่าเลยเหรอตา <laughs>
เออน่าตูน่าใครอะจริงเลย
เอาเรานี่มาอย่างพี่ละ
ดิ้นดิ้นดิ้น
โอ้มดินจึงแข็งปานนี้ทั่ว
โอ้ผักไข่ก็มีกว่านั้นเนาะโอ้